ว่าถ้าเราปล่อยใจตัวเองไปตามตัณหา สุดท้ายทุกข์ในชีวิตของเราก็จะยังมีอยู่ต่อไปไม่จบไม่สิ้น เพราะเมื่อเราปรารถนาสิ่งใด เราต้องการสิ่งใด ไม่ใช่ว่าเราได้ทุกอย่างที่ต้องการ จึงเป็นที่มาว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ จึงเป็นที่มาว่าความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ สิ่งที่เราได้มาก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด มันมีความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่น มันอยู่กับเราชั่วคราวสุดท้ายมันก็แปรสภาพเปลี่ยนเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุข้าวของหรือสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตาม ก็เหมือนโยมคนหนึ่งนะเลี้ยงหมามาจนกระทั่งผูกพันอย่างยิ่ง พอหมาตายก็เป็นทุกข์มาก เศร้าโศกเสียใจอยู่หลายวันเหมือนกัน ก็นี่แหละ เห็นไหมว่าความทุกข์มันมีอยู่เสมอ เพราะด้วยความที่เมื่อมีตัณหาหรือความปรารถนาความต้องการ เราก็จะแสวงหา เมื่อเราแสวงหาก็จะเป็นเหตุให้เราได้มาซึ่งสิ่งนั้น แต่ก็อย่างที่บอกไป สิ่งที่เราแสวงหา สิ่งที่เรามีอยู่ มันอยู่กับเราชั่วคราว สุดท้ายเมื่อมันจากเราไป เราก็ทุกข์